สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายทุกผู้ทุกคนหัวหาย หัวยายแก้วขาด ต้องนั่งย่อๆตัวเอาอุ้ยเผ็ด แกงหยัง แกงป่ากบ มาเด้อพี่น้อง แกงป่ากบยั่วๆเผ็ด สมุนไพรมากหลาย สมุนไพรมากเอาล้นเอาเหลือ แต่ว่ายายแก้วแกงบ่ได้เอาหนังมันออกพี่น้อง ให้เพิ่นเฮ็ดให้แหม ยายแก้วบ่ได้เฮ็ดเอง แกงป่ากบวิธีทำไม่ได้บอกนะพี่น้อง คือล้างกบด้วยโซดา ผงโซดาเราน่ะ ที่โซดาที่มันล้างผักกันนะ เอามาล้างกบได้ เขาก็ล้างแช่มันสะอาดล้างให้มันขาวๆจนเมือกมันยางมันออกเบิด ก็เอามาล้วน ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลวนไปด้วย น้ำปลาอะไรก็ได้ ลวนให้มันแห้ง พอลวนให้มันแห้งปุ๊บเขาก็เอาลวนให้มันแห้งลวนให้มันสุกแม่พี่น้องเขาก็เอาใบมะกรูดใส่ ใบมะกรูดใส่แล้วก็เอาพริกแกงใส่ แล้วก็ลวนอีกเทียนึงลวนให้พริกแกงแห้งติดกระทะเลย เนื้อกบเนื้อหนังแห้งกิ่งกระล่อนกระเล่นกระทะตูดใหม่ๆหน่อยนึง มั่นใจว่าพริกแกงสุกแล้วแห้งแล้ว เอาน้ำเติม แล้วก็ใส่พวกอุปกรณ์ กระชาย แล้วก็ เนี่ย กระชายแล้วก็มีอย่างล่ะพริกไทยอ่อนโอ้ยแล้วก็พริกจินดาแดงเผ็ดตายบ่เอาเรื่องพี่น้องคอยอ่ะอันนี้กินแก้เผ็ด เอาอันนี้กินแก้เผ็ด อายกมาดูที่ใครโทรมาไอ้ฟ้าเปล่า เดี๋ยวปิดกล้อง ครูเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยเงินไอ้นั่นก็ไม่ได้ ครูคนนั้นน่ะดีคนเขาขาวต่ำๆน่ะ มากินข้าวเด้อพี่น้องกินต่อ เอ้ ต้องไปพูดต่อหน้านั่นน่ะเยอะๆพูดต่อหน้าคนตอนประชุมอ่ะ ถ้าโทรคุยกับมันก็แก้ตัวไป ถ้าโทรคุยมันแก้ตัวไปเหมือนรุ่นนั่นแหละ น้ำกระเด็น แกงป่ากบพี่น้อง แกงป่ากบแซ่บๆ กระดูกมันใหญ่ กระชาย ยายแก้วมักกินกระชายมันนะพี่น้อง จังร้อนดี เนาะ เนี่ยกระชายเนี่ย ว่ะ นี่ อร่อย ว้า เงียบกริบเลยพี่น้อง เงียบเพราะอะไรล่ะ เผ็ด คอยตะกุยหาอย่างหาไอ้นั่น หากระชาย เผ็ดหลายเด้อ เว้ยกินอีกคำหนึ่ง ครับ กินต้มก่อน กินต้มก่อนพี่น้อง เผ็ด นี่ โอ้ ต้ม หอบไปเลย เผ็ดตาร้อนเลยพี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ